ครับผมก็สวัสดีไอ้เต้าคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DNT Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม OMG 2 นะครับผม ซึ่งสำหรับเกมนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเกมบันทึกลับสามก๊กเลยนะ ซึ่งก็แบบว่าจะเป็นแนวสามก๊กคล้ายๆกันนะครับผม ซึ่งเกมนี้ก็เปิดมานานแล้วนะครับ วันนี้เราก็เลยจะกลับมาดูเกมนี้กันนะครับ ว่ามันต่างจากที่เราเคยเล่นมาก่อนยังไงบ้างนะครับ และมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะ ก่อนอื่นก็มารับรางวัลตรงนี้กันก่อนเลย เป็นรางวัลที่แสดงว่าเรากลับมาเล่นอีกครั้งแล้วนะครับผม รับไปเลยครับ โหได้ของเยอะอยู่นะ เลเวลเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม ได้ EXP มาเยอะอยู่นะ ซึ่งผมก็จะทำคลิปเกมนี้อีกเกมนะครับผม ทำคู่กับบันทึกลับสามก๊กไปเลยนะ ส่วนกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมคล้ายๆกับกิจกรรมชิงโชคนะครับผม จะใช้ทองในการเล่นนะครับ เป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่ายิ่งใช้ยิ่งได้เลยนะครับผม ไม่มีทางที่เราจะได้น้อยกว่าทองที่เราเดิมพันไปนะครับ เราจะได้ทองเพิ่มมามากกว่าตอนที่เราเดิมพันไปแน่นอนนะครับผม เป็นกิจกรรมที่ไม่เกินแน่นอนนะครับ
Okay. Yeah.
ต่อไปไปดูพวกตัวละครกันบ้างนะครับผม ตัวละครก็ก๊กอุยก็เหมือนว่าน่าจะไม่มีตัวอะไรเข้ามาใหม่นะครับผม น่าจะเหมือนเดิมนะ ซึ่งตัวละครก็ไม่มีตัวละครทองนะครับผม แต่ว่าเราสามารถอัพตัวละครแดงเป็นตัวละครทองได้นะครับผม ต่อไปแล้วก็ไปดูแฟชั่นกันนะครับ โห แฟชั่นก็มีเข้ามาใหม่เยอะเลยนะ ต่อไปนะครับก็เป็นสัตว์เลี้ยงเนาะ สัตว์เลี้ยงก็เหมือนว่าจะไม่มีอะไรเข้ามาใหม่นะ ก็ยังเหมือนเดิมกับตอนที่เราเล่นตอนนั้นนะครับผม ต่อไปก็ จะเป็นอาวุธเทพนะครับ อาวุธเทพก็รู้สึกว่า ก็ยังเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเข้ามาใหม่ครับ ถ้าจะไม่ผิดนะครับผมน่าจะไม่มีอะไรเข้ามาใหม่นะ ต่อไปก็เป็นสัตว์เทพนะครับ โอ้ ส่วนสัตว์เทพก็ เมื่อก่อนที่ผมเล่นนะครับ มากสุดก็มีแค่เจ้าพวกนี้นะ แค่3ตัวนี้เองนะครับผม โห เดี๋ยวนี้ก็มีเข้ามาเยอะเลยนะสำหรับสัตว์เทพนะครับผม ต่อไปก็ อะไรเนี่ย แฝงร่างเหรอ ก็น่าจะเป็นเหมือนกับ skin เลยนะครับผม น่าจะ คล้ายๆกับ skin นะ น่าจะเป็น skin แหละ ก็มีหลายตัวอยู่นะ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นดวงจิตนะครับ ดวงจิตก็ถ้าเทียบง่ายๆ ถ้าเทียบให้เข้าใจง่ายๆนะครับผมก็จะคล้ายๆกับรูนเลยนะ ต่อไปก็เคล็ดลับนะครับผม เคล็ดลับก็ไม่มีอะไรนะ ก็คล้ายๆกับดวงจิตเลยนะ เคล็ดลับนะครับผม คล้ายๆกับเป็นพลังแฝงในการเพิ่มพลังให้กับทีมเรานะ ไปส่องอันดับกันหน่อยไหม อันดับประลองนะครับผม ตอนนี้พลังลบเขา ขึ้นไปเท่าไหร่กันแล้ว โห กี่ล้านวะเนี่ย ประมาณ 200 กว่าล้านนะครับผม ก็เยอะอยู่นะ ลองเข้าไปดูทีมเขาสักนิดหนึ่งซิว่าเขา เล่นทีมอะไรนะครับผม สำหรับคนนี้นะครับเขาก็น่าจะเล่นเป็น ทีมง้อนะครับผม ทีมกกง้อนะ โห มีอุปกรณ์สีทองเลยเหรอวะเนี่ย สมัยผมเล่นเมื่อก่อนคือยังไม่มีเลยนะครับผม ตัวละครก็เป็นตัวละครสีทองไปแแล้วนะ โห สัตว์เทพ ไอ้พวกอะไรพวกนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม คู่หูกำลังเสริมในพวกนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ ต่อไปก็ มาดูบอสเซิร์ฟเลยนะครับ บอสเซิร์ฟก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม ในร้านค้าก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็จากที่สำรวจโดยคร่าวๆนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะ คล้ายๆกับเมื่อก่อนเลยนะครับผม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ ที่จะเปลี่ยนแปลงก็มีแค่เล็กน้อยเองนะ ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับผม สำหรับคลิปในวันนี้ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม วันนี้แค่กลับมาส่องนะครับว่า เกมนี้มันมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะ แต่ผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้แน่นอนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ รักคนดูทุกคนเลยนะครับ เลิฟเลิฟ มั่ว